101ก็เป็นสื่อหนึ่งที่เปิดประเด็นขึ้นมา <laughs> ไอ้กล่องนี้
เรื่องกล่อง
นะครับกล่องนี้ก่อนหน้านี้ไปโผล่ที่ช่อง7นะครับ
ครับครับ
คือเป็นกล่องที่เราสั่งมาจากช่องทางออนไลน์
อืม
นะครับกล่องนี้ ซึ่งตอนนั้นเราเอามาใช้เพื่อสาธิตนะครับทำวิดีโอสาธิตกระบวนการเลือกตั้งและลงประชามตินะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยหลังจากที่การเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกต
อืม อืม
นะครับว่าเอ๊ะทำไม ไปเจอใน Shopee Lazada เจอในเว็บเนี่ยสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ง่ายๆนะครับเรา 101 เองก็ลองสั่งซื้อมาแล้วนะครับกล่องนี้แล้วก่อนหน้านี้อาจารย์ไปพูดที่ช่อง7มาแล้วว่า
อืม
ลักษณะนี้จริงๆผิดกฎหมายเพราะว่ามันมีโลโก้กกต.
โลโก้กกต.อยู่
อยู่ นะครับนี่ก็เลยอยากจะถามเจาะต่อไปจากช่อง7เนี่ยนะครับถามต่ออย่างนี้ครับว่า ไอ เรื่องประเด็นโลโก้กกต.ที่ปรากฏอยู่บนกล่องเนี่ยอาจารย์มันผิดกฎหมายข้อไหน
คือมันเป็นการทำเลียนแบบอุปกรณ์ที่กกต.ใช้ในการเลือกตั้ง
ครับ เปิด
นะครับ
หันกล้องให้ดู
นะฮะก็จะมีเนี่ยมีตากกต.มีลายน้ำกกต.
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำรูปแบบหีบต่างๆเหมือนกับหีบจริง
ครับ
ซึ่งถ้าให้ผมประเมินด้วยสายตาผมว่ามันเป็นก๊อปเกรด A นะเซินเจิ้นเกรด A นะคือประเภทว่าแทบจะมองไม่ออกเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับผมคิดว่าถ้าให้ผมประเมินเนี่ยมันใช่เลยล่ะนะมันของจริงเลยล่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้ากกต.ทำสัญญากับโรงพิมพ์ที่ทำ ก็จะต้องมีกติกาว่าทำเท่ากับจำนวนที่ใช้จริงๆ
อืม
แล้วก็จะต้องไม่รั่วไหลไปที่อื่นใช่ไหมเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่คนเอาไปใช้ในการเตรียมการทุจริตการเลือกตั้งได้
อืม
นะอันนี้ก็คือหมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องซึ่ง
อืม
ถ้ากกต.สั่งใครหรือจ้างใครทำ จ้างซัพพลายเออร์ที่ไหนทำก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมีสัญญาที่ชัดเจนว่า
ครับ อืม
คุณห้ามที่จะไปทำเกินไปกว่านี้นะครับหรือไปขายในตลาดต่างๆต้องมีสัญญาต่อกัน ตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่ากล่องที่ไปขายในตลาดนั้นเนี่ยมาจากไอ้ซัพพลายเออร์ตัวนี้คนนี้นะฮะบริษัทนี้เนี่ยทำเกิน
อืม อืม
สั่ง100ทำ120แล้วไปขายใน Lazada หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับก็ต้องไปสืบเสาะแหล่งว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ อืม
หรือถ้าในกรณีซึ่งไม่ใช่ ซัพพลายเออร์ดังกล่าวบริษัทดังกล่าวเนี่ยแต่เป็นบริษัทอื่นก็ต้องสืบเสาะต่อไปแหละครับว่าแล้วคุณไปเอาต้นแบบต่างๆมาละม้ายคล้ายคลึงได้ขนาดไหน
ครับ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกล่องมันก็ไม่มีใครหยิบออกมาได้ง่ายๆหรอกครับนะครับคือเวลาเลือกตั้งเนี่ยถามว่าเราไปยุ่งอะไรกับกล่องได้ไหมล่ะเราแทบจะยุ่งไม่ได้เลย
<chuckles> ครับ อืม ครับ
มันก็ต้องมีแหล่งของการที่จะเอาข้อมูลออกมาหรือเอาตัวกล่องออกมามาก๊อปปี้กันนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องหาคำตอบ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าเอกชนทั่วไปเนี่ย
ถามว่ามันอืม
สามารถที่จะทำกล่องเพื่อใช้ในการเลือกตั้ง
ครับ อืม
เพราะเลือกตั้งมันมีทุกเรื่อง
ครับ
เลือกประธานนักเรียนก็ได้เลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ
อาๆๆ ครับ
ถามว่าเอกชนสามารถทำอุปกรณ์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งได้ไหมได้
อืม
นะแต่คำถามคือแล้วมีตากกต.ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
อ้อครับ
นะเพราะว่ามันเหมือนกับคุณไปเลียนแบบตราของหน่วยงานก็เหมือนกับคุณไปก๊อปสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็ใส่ตราของสินค้าแบรนด์เนมนั้น
อืม อืม
ก็ถือว่าผิด
ครับ
ก็ไปละเมิดเหมือนกับละเมิดสิทธิ์ของเขาละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา
อืม
ตอนนี้ ของกกต.เนี่ยมันมีมากกว่าการละเมิดสิทธิ์
ครับ
แต่มันมีเป็นประเด็นของการที่ว่าส่อแววที่จะนำไปใช้ในการทุจริตการเลือกตั้งได้
เออ
กกต.ก็ต้องยิ่งเข้มงวดในเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
เพราะนั้น วันนี้เนี่ยมันก็ต้องประเภทว่าให้คนของกกต.นี่แหละ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายที่ขายซึ่งตอนนี้เขาปิดร้านไปหมดแล้วนะ
ครับ <chuckles> ครับ
ฮะพอมีเรื่องขึ้นมานี่ปิดร้านเลยผมเมื่อกี้ผมเข้าไปดูก็ซื้อไม่ได้ละ
อ๋อลองอ๋อครับแต่จริงๆเหมือนผมยังเห็นตามหน้าเว็บอยู่บ้างนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะอาจารย์แล้ว
นะฮะ อ่าฮะ ครับ
อ่ะถ้าให้ ถามเจาะเลยได้ไหมว่าถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยน่าจะผิดข้อไหน
อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะฮะเพราะว่ามันอาจจะมีระเบียบกกต.ที่เขียนไว้ว่า
หรือระเบียบอาๆครับ อาๆ ครับ
ห้ามทำสิ่งที่เทียมเลียนแบบ
ครับ
คือถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งผิดแน่นอนเพราะว่าอันนั้นคือจะมีกฎหมายบังคับชัดเจน
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าคุณ คือบัตรเลือกตั้งนี่เหมือนกับแบงก์อ่ะเอาง่ายๆ
อืม ครับ
คุณทำแบงก์ปลอมก็เป็นเรื่องถูกไหมฮะ
อืม
บัตรเลือกตั้งก็แบบเดียวกันบัตรเลือกตั้งไม่ถูกนะ บัตรเลือกตั้งผมดูราคารู้สึกว่าถ้าเป็นบัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยบาท40ตังค์นะฮะถ้าเป็นบัตรสีเขียวน่าจะบาท20 นะครับถ้าเป็นบัตรประชามติน่าจะบาทหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
นะครับไอ้ที่
อาๆๆๆ
คุณไปลงอ่ะสีเหลืองอะบาทหนึ่ง
ครับ
สีเขียวอะบาท20สีชมพูเนี่ยใบใหญ่หน่อยบาท40สตังค์นะครับ
เออ อาครับ
ตอนนี้ถ้าใครทำเทียมเลียนแบบติดคุกครับอันนี้เพราะมีกฎหมายที่บอกว่าคุณเหมือนกับทำสิ่งนี้ขึ้นมาเลียนแบบเพื่อเจตนาในการทำทุจริตนะครับก็คือปลอมแบงก์อ่ะนะครับ
อืม อา อา ครับ เออๆๆๆคือบัตรทำไม่ได้แน่ๆแต่ว่ากล่องเนี่ยอาจจะต้องไปดูกฎหมายอีกทีหนึ่งไหม
แต่ กล่องผมว่าในแง่ของกกต.
หรือ หรือยังไงก็ผิด
เอง
ครับอืม
ก็ต้อง คิดนะครับว่า
อืม
คุณถูกเอาโลโก้ไปใช้อ่ะ
อา
คุณถูกละเมิดสิทธิ์อ่ะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องดำเนินคดีเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์อ่ะ
ครับ
นะเพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถเอาตรากกต.ไปใช้ได้นะครับอยู่ดีผมเอาตราไปใช้ ทำอะไรน้ำยาล้างห้องน้ำตรากกต.ที่คุณยอมป่ะล่ะ
ครับ
นะฮะเนี่ยเราบอกเนี่ยโอ้โหเป็นตราที่ใช้
อืม
<laughs> อะไรนะนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
เออ ครับอืม
มันการที่เอาโลโก้ของเขาไปใช้นะคุณก็ต้องดำเนินการนะดำเนินคดีกับคนที่ดำเนินการเรื่องพวกนี้ครับ
อา อืมครับ ครับอาจารย์ครับแล้ว คือจริงๆ หลังจากที่เราเผยแพร่คลิปออกไปเนี่ยมันก็จะมีผู้ติดตามของเพจเราที่ให้ข้อมูลมาว่าเอ๊ะมันจะมีบางเว็บไซต์เนี่ยที่เขาเอาชื่อบริษัทไปค้นแล้วพบว่า บริษัทเนี้ยนะครับเคยมีสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับทางอบจเพื่อนำกล่องที่ผลิตเนี่ยไปใช้กับการเลือกตั้งอบจ นะครับแต่ก็ปรากฏว่าเขาก็เอามาขายคนทั่วไปด้วย <chuckles> อย่างเงี้ยครับอีกอืม
คือเป็นไปได้ครับว่าเพราะว่าท้องถิ่นเวลาเขาจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางกกต.โดยตรงเขาก็จะสั่งอาจจะเป็นซัพพลายเออร์อื่นๆเพื่อผลิตของนะครับ
ครับ อืม อา ครับ อืม ครับ
ซึ่งถ้าเขาจะเลือก อบจ.โอเคเขาอาจจะมีสิทธิ์ใช้ตากกต.ได้นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยกกต.ก็เป็นฝ่ายกำกับดูแลนะครับ
อืม ครับ อืม อืมครับ
ก็อาจจะมีสิทธิ์นะฮะแต่แบบเดียวกันครับว่าถ้า
อืม
บริษัทนั้นรับจ้างทำให้กับทางอบจ.
อืม
เขาก็คงไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำเกินแล้วก็มาขายชาวบ้านได้
อา เออแต่กับการขายให้คนทั่วไปมันก็ผิดปกติไหมครับ
ครับผิดปกตินะฮะ
ครับจริงๆกกตมี ตอบคำถามเรื่องนี้อยู่ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับกกตบอกว่าโอเคคือกกตเห็นว่าเขายืนยันนะครับว่าไอ้กล่องเนี่ยนะครับที่สั่งทางออนไลน์ได้เนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ในการเลือกตั้งจริงได้เพราะว่า
ครับ
หีบของกกตเนี่ยเขาจะมีมาตรการเฉพาะอย่างเช่นมันจะต้องมีสายรัดที่มีรหัสควบคุมแล้วจะต้องมีการเซ็นกำกับอะไรเงี้ย
ก็สายรัดก็เห็นขายกันเกลื่อน
ก็ขายอยู่ใช่ไหมผมก็เห็น
ขายกันเกลื่อนสายรัดเคเบิลไทยก็ขายอ่ะอันละผมดูราคาแล้วอันละ10
ครับ เออ ครับ
บาทอ่ะ
<chuckles> ครับ
นะฮะก็มีกล่องนี่ผมก็ดูราคาแล้ว200
อืม
บาทบางที่ก็180ก็มี
ครับ
นะฮะบางที่ก็220อยู่ราคานี้แหละเพราะนั้นก็คือแทบจะมีทุกอย่างอ่ะนะครับ
อืม ครับ เออ
ไม่แน่ใจ ที่ไม่รู้อย่างเดียวคือบัตรเลือกตั้งไม่มี
<chuckles> ครับ
นะครับถ้ามีบัตรเลือกตั้งด้วยเป็นเรื่อง
เออ โอ้ครับแปลว่าไอ้ที่มันขายกันทั้งกล่องทั้งสายเนี่ยมันสามารถเอามาปลอมแปลงได้เลย
นะฮะ คือสมมุติเจตนาทุจริตนะ
หมายถึงว่าอืม อืม
อ้าว ถ้าเป็นสมัยก่อน
ครับ
ที่ประเภทว่าต้องนับที่ศูนย์การ นับคะแนนรวมที่อำเภอนะ
อืมครับ
มีอยู่รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยออกแบบว่า จากหน่วยเลือกตั้งไม่ต้องเปิดหีบนับ
ครับ อืม
แล้วก็ให้มาที่อำเภอแล้วก็เทกล่องเทสิ่งที่อยู่ในกล่องรวมกันแล้วก็ค่อยนับ
อืม
คำถามคือ นะครับ ระหว่างการขนส่งหีบบัตรนะครับซึ่งจากหน่วยเนี่ยมาที่อำเภอ นะฮะสมมติถ้าผมเป็นมือดีนะ
อืม
ผมมือเลวแล้วกันมือเลวไม่เรียกว่ามือดี
<chuckles> เออ
นะฮะผมก็เตรียมกล่องไว้เรียบร้อยในกล่องผมก็จะมีบัตรต่างๆที่กาเป็นเบอร์ของผมเรียบร้อยทั้งหมดพอถึง
ครับ อืม อืม
กลางทางรถก็เลี้ยวเข้าไปนะแป๊บเดียวเอากล่องนี้โยนทิ้งออกไปแล้วเอากล่องใหม่ใส่แทน
อืม ครับ
แล้วก็ไปถึงหน่วยปั๊บไปถึงหน่วยนับคะแนนรวมปั๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นคะแนนของเราหมด
ครับ
ดังนั้นนี่คือการทำเทียมเลียนแบบที่มีสามารถใช้ประโยชน์ในการทุจริตการเลือกตั้งได้
ครับ
เหมือนกันครับสมมุตินะครับว่าการเลือกตั้งนับที่หน่วยก็ตามนะฮะนับที่หน่วยก็ตาม
อืม
แต่ว่าเวลาที่คุณ จากนับที่หน่วยเสร็จทุกอย่างถูกต้องอยู่ในกล่อง แล้วไปรวมที่เขตนะครับ
ครับ
แล้วก็กล่องนั้นสมมติว่ามีการฟ้องให้มีการเปิดหีบขึ้นมา
อืม ครับ
คำถามคือ ถ้าผมจะโกงเนี่ยผมก็ฟ้องว่าเลือกตั้งไม่สุจริตและขอให้มีการเปิดหีบแล้วผมก็เอากล่องใหม่แล้วก็เอาของใหม่ของผมใส่เข้าไปเป็นได้ไหม
อืม อืม
มันก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าไปยุ่งเลยครับไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยไม่ควรที่จะทำเทียมเลียนแบบแล้วก็มันก็ส่อไปในทางที่ว่าจะสามารถทำให้เกิดการทุจริตได้
ครับ
และกกต.ว่าไงว่าไม่ทำอะไรใช่ไหมรู้บอกเพียงแค่ว่า
เออ อา บอกแค่ว่าเอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีสายรัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสหรัฐก็มีขายนะ
ก็มีขายนะครับ
<laughs> ครับอืม
แล้วก็ยังไงอ่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาแถลงต่อมีบาร์โค้ดด้วยหรือเปล่าหรือมีฝังชิป
เออ ครับ <laughs> อ่าเนาะนะครับ
ฝังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะฮะ
อืม อ่า
คือผมว่า มันต้องตอบว่าแล้วคนขายผิดไม่ผิดต้องตอบเรื่องนี้มากกว่านะครับ
อืม ครับครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกคนขายเกลี้ยงแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้
อ่า